ความรู้สึกมันไม่ใช่ความทรงจำที่ดีสำหรับหนูเลย บันเนียน ใจพี่ตุ๊กกี้ก็เข้าใจก็ก็พูดในมุมของพี่นุ่นให้ฟังว่าพี่เขาคือคือแกก็เชื่อมั่นเชื่อมั่นในตัวเราว่าเราจะพาแฟนคลับ ไปซื้อเก้าอี้ได้พี่เข้าใจไหมคะแต่ว่าบางอย่างมันไม่ได้มันแค่ไม่ได้มีแผนเฉยๆคือเชื่อมั่นก็คือเชื่อมั่นไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันไม่ใช่ดิมันต้องมีการเสี่ยงมันก็ต้องมีการรองรับว่าเฮ้ยถ้ามันไม่คนไม่เยอะจะทำยังไงถ้ามันไม่ได้เงินตรงนี้มันจะทำยังไงต้องมันก็ต้องรองรับดิใช่ไหมล่ะอันนี้มันก็ไม่ใช่ปัญหาเราแล้ว แล้วพี่ตุ๊กกี้ก็เลยบอกว่า แอนก็เข้าใจในมุมนุ่นนะมันอาจจะแบบ หนูเข้าใจนะหนูเข้าใจนั่นแหละหนูถึงช่วยอะไรที่หนูช่วยได้หนูช่วยไปแล้วหนูหอบลูกหอบผัวหนูไปเฮ็ดงานตรงนั้นอ่ะมันคือมันมันเป็นคือการให้ใจเราเต็มที่แล้วอ่ะเต็มที่สุดๆแล้วแฟนคลับที่เขาไปวันนั้นก็คือมันก็ ช่วยทุกช่วยแล้วอ่ะ โดยที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าใครเป็นคนจัดจังสิแม่ บางคนเขายังไม่รู้เลยว่ามีคอนเสิร์ต เพราะการโปรโมทแล้วจะมารอให้แต่หนูอ่ะแบบ ไลฟ์สดอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องมีภาพมีวิดีโอมีใดๆกราฟิกดีไหมเป็นจังใดพ่อที่สิแบบขายหนาบอแบบใดมันเป็นตาแช่บอสั่น เออ คนไปซื้อบัตรให้ได้อีกแล้ว ก็เลยคุยกันว่าจังสันหนูสิโพสให้เป็นเทือสุดท้ายเด้อแล้วพี่บอยก็โพสนั่นแหละค่ะ แชร์โพสนั่นแหละ ที่จะคุยกับใครเลยไม่ต้องไม่ต้องอธิบายไม่ต้องอะไรแล้วหนูอยากจะบอกว่า เพจคอนเสิร์ตสิบห้าปีแอนอรดีที่เขาที่เขาสร้างขึ้นน่ะไม่ได้เกี่ยวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับแอนอรดีใดๆทั้งสิ้นหนูจะไม่มีหนูจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น หลังจากนี้ ที่หนูพูดไป ที่หนูพูดวันนี้จะจบ เพราะ มันบ่มีเวลาเสียใจโดน หนู ไม่ได้แบบ หนูก็ยังเป็นกันหนูคิดคิดถึงแกอยู่นะแบบคือพี่นุ่นไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นคน เป็นคนบ้านหนูเป็นคนบ้านเดียวกันไหมหนูคิดว่าแบบหนูก็ยังคิดอยู่ว่าแก ทำไมแกต้องแบบเอาตัวเองเข้ามาเจ็บตัวอย่างนี้นะแม่แล้วแบบว่าถ้าทีนี้เป็นยังไงอ่ะเป็นหนี้แล้วเป็นยังไงแบบนี้ที่ต้องไปหาเงินใส่มาว่าเราช่วยเยอะมาเราช่วยเยอะแล้ว แม่แม่ก็ช่วยเยอะแล้วค่ะพอแล้ว ช่วยเราช่วยเยอะแล้วเราทำเยอะแล้วบางอย่างเราทำให้มันพอดีพอแล้วเราไม่รบกวนเพราะเฮาบ่เคยรบกวนทุกคนเลยเฮาบ่เคยมาขออีหยังขนาดนี้แหม เฮาซอยหลายแล้ว เราช่วยเยอะแล้วค่ะพอแล้วค่ะไม่ต้อง มันมีการคุยกันมาก่อนหน้านั้นว่าระบบมันต้องดีกว่านี้ค่ะระบบจอง ไทยทิกเก็ตซื้อได้ในเซเว่น มีสปอนเซอร์ที่ดีหนูก็เชื่อ หนูก็คิดว่ามันแบบ มันจะไม่มีปัญหาไหม การโปรโมทรูป หนูไม่ชอบกราฟิกเลย หมายถึงว่ามันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีแต่หนูรู้สึกว่ามันสวยกว่านั้นได้ เจเจไปขอเขามาทำหน่อยได้ไหม แบบช่วยช่วยพี่เขาหน่อยไหมแบบเผื่อว่ามันปรับตรงไหนได้ไหมรูปน้องโรงเรียนอิง ภาพประถมแหม ยังบ่ชัดเลย รูปเด็กโอ้ยมันไม่ได้หนูแบบใช่ หนูหนูอายแหมอายที่จะแชร์เข้าใจปะ แล้วหนูแบบให้เจขอเขาไม่ให้เขาไม่ให้ให้เราทำเลยเขาก็เลยบ่เฮ็ด ล่ะ